ผมสงสัยคำว่า fairing อะครับ มันคืออะไรหรอ แล้วมันเกี่ยวข้องกับงานเรซิ่นไหม
จริงๆมันมาจากคำว่าชุด fairing ของมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยเฉพาะพวกบิ๊กไบค์เนี่ยก็จะมีชุด fairing สวยๆเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วคราวนี้คำว่าเกี่ยวข้องกับเรซิ่นยังไง มันก็เกี่ยว fairing standard จากโรงงานรถเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเวลาที่เอามาทำงาน modify เนี่ย เอามาปรับแต่งเปลี่ยนทรง เอามาเสริมมาพอกมาเหลาเนี่ย งานก็จะกลายเป็นงานเรซิ่นละ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นรถที่ดู High Performance หน่อยนะครับ เป็นรถ Big Bike เกรดสูงๆเนี่ย จะทำเป็นงาน Pure Carbon กัน คือ Pure Carbon เนี่ยมันทำให้มอเตอร์ไซค์เบาขึ้น สิบ กิโลในงาน Pure Carbon เนี่ย ในงานที่ Pure Carbon ลดน้ำหนักได้เนี่ย สิบ กิโลในรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ย มันมีผลกับการวิ่ง กับสมรรถนะของรถ และนอกจากเบายังแข็งแกร่งด้วย นะครับ Pure Carbon แข็งแกร่งมาก เป็นชิ้นส่วนที่แข็งแรงจริงๆ